สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้พี่แจ๊คจะมาแจ้ง ผู้โชคดีนะคะ ที่ได้ร่วมสนุกกับทางร้านเล่น เกมกันทายเลยนะเขาเรียกอะไรนะทายแล้วนะโจ้
ถ่าย เกี่ยวกับ Socialcam อะครับ
ทายอะไรนะ ทาย Socialcam มาค่ะว่าทายยังไงเดี๋ยวนี้พี่แจ๊คจะเปิดให้ดูนะคะ มาดูนิดนึงค่ะ อันนี้ของแฟนเพจร้านเรานะคะ ค่ะมีทั้งหมด 29,000 กว่าแล้วเกือบ 30,000 แล้วค่ะ พี่แจ๊คจะมาแจ้งผู้โชคดีที่มาร่วมเล่นเกมกับเรานะคะ คนไหนนะวันไหนนะที่พี่แจ็คประกาศไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนี่ไงคะ ก็แจ้งไปแล้วนะคะ แจ้งไปทาง inbox ตรงนี้นะฝั่งนี้นะฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้โอ้ยตกใจหมด ฝั่งนี้คือผู้โชคดีที่เล่นทางแฟนเพจเราประกาศทางแฟนเพจนะคะ คนนี้ได้คือคุณอะไรนะต้น
อ่าคุณ
คุณอะไรนะที่เล่นนะคะเล่นได้ก็คือที่เล่นแสดงแชร์นะ
นี่ก็ได้ครับ
ใน inbox นะ
ครับ
พี่ inbox ไปหาเขาละ ชื่อคุณผู้ชายเนี่ยทศพลนะคะ
ครับ
ทศพลเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ โอเค พี่คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้มาทาง Socialcam เนี่ยพี่เข้าไปดูเรียบร้อยละ พี่เข้าไปประกาศเรียบร้อยว่าคืออะไร แล้วพี่ก็หลังจากเที่ยงวันที่26วันนี้คือเที่ยง26พี่ก็มาลูกมา
ก็จะจับอีกหนึ่งรางวัล
มี คือตอนแรก Socialcam พี่จะให้คนที่ประกาศผลคนแรก ก็คือได้คนแรกไปละ1คน แฟนเพจ1คน เป็น2นะ2รางวัลแล้วนะ แล้วก็มานั่งคุยกันว่าเอางี้ไหมคนมาเทเล่นกันเยอะ
เดี๋ยวแจกอีกรางวัลหนึ่ง
แล้วก็ใช่จะอีกรางวัลหนึ่งก็คือคนที่ Socialcam ยังไงนะที่เยอะๆที่ตอบถูกแต่กลัวเสียโอกาสก็เลยเอามาจับฉลากอีกอันนึงค่ะนอกจากนี้นะคะ
ที่ตอบเหมือนกัน
เอามาเล่นจับฉลากนะคะ คนที่ตอบถูกแชร์ด้วย repost ด้วยนะคะ repost ตอบถูก2ข้อ repost ด้วยอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ วันนี้วันที่26ตอนเที่ยงพี่ก็เลยปิด บอกเที่ยงปุ๊บน้องโจ้เช็คเรียบร้อยเลย ก็มันเป็นอะไรเอาแชมพูกับนั้นมาให้พี่หน่อยสิลูกให้ออฟเอาให้พี่ แชมพูกับครีมนวดนะคะ มาไหน cleanser หน่อยลูก อีตัวนี้นะคะ เลิศอยู่ ที่พี่จะส่งไปให้นะคะ แต่ถ้าน้องสะดวกมารับเองมานะคะ ชื่อน้องอะไรนะ
ฮัลโหลอะไร
ฮัลโหลแจ้งไปไม่มีการตอบรับนะคะ ถ้าคุณไม่ตอบแม่อะไรมาคุณจะไม่ได้สินค้าจะไม่ได้นะคะฮัลโหลอะไรสักอย่างนะ อยู่ในนั้นอ่ะใต้เมนข้างล่างนะคะ คืออันนี้พี่จะจับละอ่ะดูนะคะ ผู้โชคดีคนที่3นะแฟนเพจ1คน Socialcam ไปแล้วเมื่อเช้า1รอบแล้วอันนี้ละคนที่2ไอ้คนที่3ละ อยากรู้ว่าใครจะได้นะคะ 3รางวัลนี้เราจะส่งแต่ถ้าไปเมืองนอกให้กลับมารับปีหน้าปีไหนพี่จะเก็บไว้ที่นี่นะคะ แต่ถ้าส่งไปเมืองนอกทำยังไงอ่ะ
ก็ฝากไว้กับทางบ้านที่เมืองไทย
ถ้า มีญาติมีอะไรไปฝากคนอื่นก่อนนะคะมีญาติอยู่ที่ไหมคะแต่ถ้าคุณไม่มีญาติที่เมืองไทยเลยเนี่ยเอามาฝากกับร้านพี่ไว้ก่อนนะคะแล้วก็
มีโอกาสบินกลับมา
5 ปี 10 ปีแล้วค่อยมารับแชมพูนะคะดูนี่นะคะโอเครู้เรื่อง ยุติธรรมที่สุด เอายังไงดีเนาะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหาว่าเรา
อ้าว
มาผมจับให้
ไม่เอาอย่างงี้
ให้หนูจับให้
ดีกว่าให้พี่ซาซ่าดีกว่านี่นะนี่นะคะอาจจะ
ห้ามว่ากันนะคะใครไม่ได้
ห้ามว่านะคะ
ว่าเลยครับ
เอาอันเล็ก
ไม่ต้องย้ำนานลูกเร็ว
ๆเอาอันเล็ก
เปิดอ่าน
ๆมานี่เลยค่ะ
อะไรอ่ะ
ชื่อคุณธัญญา
ธัญญา
ๆยาย่าหรือเปล่า
เห็นไหมเห็นไหมค่ะชื่อธัญญานะคะไม่ใช่โรงพยาบาลศรีธัญญาไม่ใช่นะคะธัญญานะคะนี่นะคะ มารับของรางวัลด้วยนะคะหรือว่าแจ้งทาง
inbox แฟนเพจ
เข้าไปที่แฟนเพจแล้วก็ inbox มาบอกกันนะคะ
เอาแจ้งที่อยู่เบอร์
แจ้งใช่เพราะคุณทำถูกกติกาทุกอย่างเลยนะคะ โอเค รับของไปนะคะมูลค่า980
แล้วพี่แจ็คจะแจกอะไรนะฮะ iPhone เหรอ
จะแจก iPhone 5 สีทอง iPhone 5s สีทอง จะแจกแล้วจ้า
ต่อเมื่ออะไรครับ <coughs> ต่อเมื่อ
ก็ ไม่รู้ว่าถ้ามียอด follow ถึงประมาณสัก 300,000 จะแจก iPhone 5 สีทองนะคะ จะแจกจริง
รุดถึงป่านนั้นก็อาจจะเป็น
ถ้า
iPhone 6 ไปแล้ว
300,000
มาอีกประมาณสัก8 ปีค่อยมารับนะคะ iPhone ไม่ใช่ว่าแจกวันนี้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะไปแล้วค่ะ อันนิดน้องนิดนึงค่ะ
จะได้ไปแบบ
ลูกค้านะคะมาจาก Socialcam บินมาจากเกาหลีเลยค่ะแต่เป็นคนเกาหลีหรือเปล่านั้นหรือว่ากันน้องเขาไม่ให้ดูหน้านะคะเพราะว่าน้องเขาบอกไม่ได้แต่งหน้ามานะคะ ค่ะเข้าใกล้ๆได้ไหม มาเข้าไม่ได้มาจากเกาหลีค่ะขนาดอยู่เกาหลีไม่ทำเกาหลีนะคะมาทำที่เมืองไทย ขอขอบคุณมากอันนี้น้องๆไม่ใช่ว่ามีชื่อนะอันนี้นี่ธัญญาได้ไปแล้วนะคะ
ไปไหน
อันนี้คือธัญญาได้ไปแล้ว อันนี้ไม่มีชื่อได้ยังไงมีนะคะพวกนี้มีชื่อหมดนะคะมีชื่อแต่ไม่ได้รางวัลนะคะ รอบหน้าถ้าเป็น iPhone 5s สีทองมาร่วมเล่นกับพี่นะคะพี่จะแจกให้ โอเคค่ะ